รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สมดุลตามหลักของฮวงจุ้ยนั้นจะช่วยทำให้ชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสิ่งเหล่านี้ผมสามารถอธิบายได้ครับ
สไตล์ในการออกแบบบ้านเนี่ยนะคะ นอกจากจะทำให้บ้านแต่ละหลังเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงความชอบ มุมมอง หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตของเจ้าของบ้านด้วยค่ะ
ใครว่าการออกแบบสถานที่ให้สวยงามมีดีไซน์กับเรื่องของฮวงจุ้ยจะไปด้วยกันไม่ได้ล่ะคะ
ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกับดีไซน์ที่ลงตัว
รายการดีๆที่นำทุกเรื่องราวของการดีไซน์ที่อยู่อาศัยที่เราเรียกว่าบ้าน
กับหลักฮวงจุ้ยเสริมดวงเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและนี่คือรายการ Art of Living อยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีครับ
Art of Living อยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีค่ะ
เป็นไงคะพี่ช้างไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
ครับ
นะคะหนึ่งอาทิตย์พี่ช้างคิดถึงพวกเรามากเลยเรารู้ดูจากหน้าแล้วเนี่ยอืม
ใช่ ใช่ไหมใช่ไหมแต่ที่เราสองคนหายไปเนี้ยก็คือไปหาเรื่องราวดีๆมาให้พี่ช้างและคุณผู้ชมกันค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูว่าวันนี้สองสาวพิธีกรเราเนี่ยดูจะแบบ ตื่นเต้นเป็นพิเศษนะมีอะไรหรือเปล่าวันนี้ฮะ
พูดเลย
ไม่ให้ตื่นเต้นได้ไงล่ะคะวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราเนี่ยมีดีกรีเป็นถึง food stylist ชื่อดังของเมืองไทยค่ะถือว่าคร่ำหวอดในวงการนี้นะคะมา สิบหก ปีด้วยกันค่ะและเป็นที่ยอมรับของในและต่างประเทศเลยล่ะค่ะ
ถูกต้องนะคะซึ่งบ้านพี่คนนี้นะคะบอกเลยว่านอกจากจะมีความสวยงามคือเราไปเนี่ยมันสวยทุกที่อยู่แล้วแหละแต่อร่อยด้วยพี่ช้างเทปเนี้ย
อืม ใช่
food stylist นี่ไม่ได้ทำรองเท้าทำอะไรใช่ไหม
ฟูดเดอร์ค่ะพี่ช้างฟูด
พี่ค่ะขอมอบขอมอบลูกให้ค่ะเออนะคะซึ่งเนี่ยเทปนี้นะคะเราจะพาไปดูบ้านของพี่ขาบนะคะซึ่งบ้านเขาเนี่ยพูดได้เลยว่าเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นที่ทุกคนชอบกันนะแต่เขาเนี่ยมีวิธีการตกแต่งที่แบบเป็นตัวของตัวเองมากๆใช้สีเรียบง่ายแต่ว่ามีแบบบางสีที่แบบโฉบเฉี่ยวอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนเนี่ยสามารถดูแล้วเอาไปใช้เป็นตัวอย่างได้เลยพี่ช้าง
โอเค โอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
อืม
บิวกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยชักอยากจะดูแล้วว่าเป็นบ้านหลังไหนที่ทำให้พิธีกรสองสาวแล้วฟินได้ขนาดนี้นะครับ
งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าจะพูดถึง food stylist ชื่อดังของเมืองไทย คงไม่มีใครไม่รู้จักคุณขาบสุทธิพงศ์สุริยะ กับผลงานที่มีมากมายในการแข่งขันเวทีระดับโลก อย่าง Gourmand World Cookbook Awards ซึ่งสามารถคว้ารางวัลที่ประเทศสเปนได้ถึง หก ปีซ้อน กับอีก สิบหก รางวัลระดับโลก ล่าสุดก็คือได้รับ สอง รางวัลเกียรติยศชนะเลิศของโลก ซึ่งถือเป็นคนไทยคนแรก และเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถคว้ารางวัลนี้มาครองได้ เรียกได้ว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเปิดบ้านคุณสุทธิพงศ์สุริยะกันเลยค่ะ
หลังไหนอ่ะพี่หวาน
นั่นแหละดิ เอ๊ะไหนลองดูแผนที่ดิ
เราเดี๋ยวนะเดี๋ยวดู เอ้ยมันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ดูดูแมปเขาบอกว่าถึงแล้วนะ
เออพี่ว่าน่าจะใช่นะ
เนี่ยในแมปอ่ะอันนี้ปะ
ใช่ใช่ค่ะสตูดิโอ
นี่ไง มีปลาทองใช่แน่เลย
เออมีป้ายด้วยแหละ
เออ นี่นะคะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราก็พาทุกคนนะคะ มาอยู่หน้าบ้านพี่ขาบแล้ว เอาเลยไหมไปเลยไหม
ไปไปกดอ่อนกันเลยไปค่ะ
ว้าพี่ขาบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหทำไมพี่ขาบเปรี้ยวขนาดเนี้ย สังเกตรองเท้า
<laughs>
ใช่ไหม้
สีส ม
เชิญเชิญ
ปลา
เออ
เชิญเชิญ
เสื้อก็สดใส
รบกวนพี่ขาบด้วยค่ะ
ครับครับครับ
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่หน้าบ้านของพี่ขาบแล้วยังไงวันนี้ต้องรบกวนนิดนึงนะพี่ขาบนะ
ใช่ค่ะ
ยินดีครับ
นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าป่านนะเดินมาชอบมากเลย เพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่ตลอดทางเลยพี่ขาบ พี่ขาบเดินทุกวันนี่สดชื่นไหมคะปอดสบายเลยนะ
อืม
สดชื่นมากครับ
สังเกตจากหน้าตานะรู้สึกสดใสมากด้วยกับเสื้อสีส้มและรองเท้าสีส้ม
สดชื่น สังเกตจากเสื้อดีกว่าเออนะคะ
ใช่
ถือว่า
ส้มส้มฮะ
แต่ก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะก็ส้มมาสู้ไม่ใช่
พี่ขับ ใช่พอรู้ว่าจะมาหาพี่ขับที่บ้านเนี่ยปัญหาของที่ส้มที่สุดเป็นรองเท้าแล้วกันเอามาโซ่
ได้รองเท้ามา
เอามาโซ่นะคะยังไงวันนี้นะคะ ใครอยากจะรู้นะคะว่าบ้านพี่ขับซึ่งถือว่าเป็น food stylist ที่ดังที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทย
ใช่ค่ะ
หลายๆคนต้องรู้จักนะคะ อยากจะรู้ว่าบ้านจะเก๋ไก๋สู้เสื้อพี่ขับได้หรือเปล่า ติดตามชมใน Art of Living อยู่เย็นเป็นสุขช่วงหน้าค่ะ ความหมายของคำว่า food stylist เนี่ยมันแปลว่าอะไรคะ
ก็หลักๆก็คือออกแบบตัวของอาหารนะฮะให้มันดูดูน่าทานดูน่าสนใจแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม ค่ะ